สตรอเบอรี่ดูไบไซส์ยักษ์ ได้มาแล้วค่ะสตรอเบอรี่ช็อกดูไบ
สตรอเบอรี่ใหญ่มาก
หวานเจิม นูเทลล่ามันหวานใช่ปะแต่พิสตาชิโอไม่หวานเลย แล้วมีเส้นคูนาฟ่ากรอบๆดีมาก มันอร่อยนะ สะใจ มาแล้วจ้ะ ไม่ลงถ้วยเลยลงแผนนะ ฟินิ่ง
สตรอเบอรี่ฉ่ำคุณฟ้ามันมาก กรอบกรอบ
รวมค่าใช้จ่ายนะคะ สตรอเบอรี่แพ็คละ สองเก้าเก้าสาม แพ็ค แล้วก็คูนาฟ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ซอสพิสตาชิโอกระปุก สี่ร้อย ช็อกโกแลตนูเทลล่ากระปุก สี่ร้อย แต่ว่าเราใช้ไม่หมดแก รวมๆก็ไม่ถึงพันปะ ไม่ถึงยังไง อันนี้ สามแพ็คก็เก้าร้อยแล้วปะ
แต่เรากินไม่หมดปะ
เออถือว่าแบบหนึ่งส่วนสี่ทุกคนว่าถ้าขายต้องขายเท่าไหร่จ้ะ แต่ไม่ขายนะ